30 นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับไม่สามารถยิงประตูติดต่อกันได้ 26 นัดละสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับและที่แน่ๆนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าคนใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าฮอยลุนนั่นเอง เอกิติเก้นะครับทำผลงานในฤดูกาลนี้นะครับ22 ประตู 11 แอสซิสต์จาก 47 นัดในทุกรายการแม้จะยิงประตูมากกว่า 21 ครั้งก็ตามนะครับแต่ทำได้แค่ 15 ลูก ผมจะใช้คำว่าการสร้างสรรค์ในการยิงประตู อิคิติเก้เก่งมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการเซ็นสัญญากับเอกิติเก้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแมนยูแน่เพราะหลายๆทีมนะครับโดยเฉพาะนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมอื่นๆนะครับได้ติดต่อเอกิติเก้ด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่เราได้ทราบอย่างเมื่อคืนนี้นะครับในสรุปข่าวการย้ายทีมที่รายงานเนี่ยก็คือเอกิติเก้ครับถูกกำหนดขายไว้ที่100 ล้าน